สวัสดีค่ะ วันนี้นกมีกระเป๋ามาสอนถักกันนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นกใช้เชือกร่ม Dragon ในการถัก ขนาดสำเร็จของกระเป๋าใบนี้ กว้าง 10 นิ้วครึ่ง สูง 7 นิ้วครึ่ง งานออกมาแล้วสวยหรูมากๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกร่ม Dragon 1 ห่อ ซับในสำเร็จหนัง PVC อัดแผ่นรอง แล้วก็แผ่นหนังสำหรับทำฝา เอ็นใสพร้อมเข็มสอย เข็มสอดเล่มใหญ่ไว้สำหรับเย็บ อันนี้จะเป็นชุดอะไหล่สีนิกเกิลรมดำนะคะ ตัวนี้มันจะมาเป็นชุด มันจะมีทั้งสายโซ่สะพายข้าง พร้อมห่วงตัวดีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีฝาล็อก มีห่วงสี่เหลี่ยมไว้สำหรับทำหูหิ้ว ตัวนี้เป็นสายโซ่ตกแต่งจะมีอยู่ 2 ชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไหล่เกรด A เลยนะคะ มันจะไม่ลอก จะทำให้ชิ้นงานของเราหรูมากๆเลยนะคะ แล้วก็โครเชต์ 3/0 กับ 4/0 ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นกใช้ซับในสำเร็จหนัง PVC นะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปกระเป๋าก่อนหน้านี้นกก็จะใช้แบบเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานด้านข้างนะคะ เราจะถัก 2 ชิ้น ถักให้ได้ขนาดความสูง 7 นิ้วนะคะ มันจะได้ 7 นิ้วพอดี อันนี้เป็นแผ่นรองสำหรับแผ่นรองมันจะสั้นกว่าชิ้นงานมันจะเลยขึ้นไปประมาณ 4 แถวนะคะ อันนี้เป็นแพทเทิร์นชิ้นงานด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปถักด้านข้างก่อนนะคะ นกจะใช้โครเชต์เบอร์ 4/0 ในการถัก ถักโซ่ทั้งหมด 18 โซ่ พอถักได้ 18 เสร็จแล้วถักโซ่ขึ้น 1 แล้วถักคอทอบนทุกหลักจนสุดแถว พอสุดแถวเสร็จแล้วขึ้นแถวใหม่ทุกครั้ง ถักโซ่ขึ้น 1 แล้วเราจะถักคอทอริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะ ถักพลิกกลับไปมา เราจะถักพลิกกลับไปมาให้ได้ 28 แถว ต่อไปในแถวที่ 29 เราจะลดด้านข้างทั้งสองข้าง ถักโซ่ขึ้น 1 แล้วพลิกกลับ ถักลงในหลักแรกนี้นะคะ เกี่ยวขึ้นมา 1 แล้วก็หลักที่ 2 แล้วรวบให้เป็นเหลือหลักเดียวนะคะ รวบทั้ง 3 ห่วง จากนั้นตรงกลางก็ถักไปในแต่ละหลักเลยนะคะ ลดเฉพาะด้านข้างซ้ายขวา พอเหลือ2หลักด้านข้างก็ ลดนะคะ เกี่ยว2หลัก รวบให้เป็นหลักเดียว ถักโซ่ขึ้น1แล้วพลิกกลับแถวที่30ก็ ถักคอทอบนทุกหลักเลยนะคะ คอทอริ้วหลักบนทุกหลัก มันจะสลับกัน เว้นแถวนะคะ ลด1แถวแล้วก็ไม่ลด1แถวสลับกัน เราจะถักสลับกันตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ ที่เราลดมันจะมีอยู่3แถวในแถวที่29 31 33 นะคะ แล้วก็จากนั้นแถวที่30 32 แล้วก็34 35 นี่จะไม่ลดนะคะ ถักคอทอริ้วหลักบนทุกหลัก เราก็ถักตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราถักลดด้านข้างตามแพทเทิร์นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะถักคอทอ รอบชิ้นงาน1รอบนะคะ เราก็ถักคอทอนะคะ จนครบรอบมาจนครบรอบแล้วก็ตัดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ทำแบบเดียวกัน2ชิ้นด้านข้าง ต่อไปเราจะถักชิ้นงานตัวกระเป๋านะคะ เราจะถักโซ่3จากนั้นถักโซ่ขึ้น1แล้วถักคอทอไปในหลักแรกนี้นะคะ1หลัก หลักตรงกลาง3ถักลงไป3ครั้ง1 2 3หลักสุดท้ายถักคอทอไป1หลัก มันก็จะเป็น1 3 1แถวต่อไปถักโซ่ขึ้น1ตรงหลักแรกกับหลักสุดท้ายตรงมุมนะคะ ทั้งสองข้าง เราจะถักคอทอริ้วหลัก2ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกัน1 2ถักเกี่ยวเอาเส้นด้านหลังตลอดเลยนะคะ แล้วก็ คอทอ1หลัก ตรงกลางเราจะถักหลักที่อยู่ตรงกลางเราจะถักคอทอลงไป3ครั้งตลอดเลยนะคะ1 2 3แล้วก็คอทอ1หลัก ตรงหลักสุดท้ายถักคอทอไป2หลัก มันก็จะเพิ่มหลักนะคะ แถวต่อไป ถักโซ่ขึ้น1ก่อนตลอด หลักแรก ถักคอทอไป2หลัก2ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกัน จากนั้นก็ถักมาให้จนถึงตรงกลางนะคะ ถักลงไป3 พอถักมาจนถึง หลักสุดท้ายตรงมุมนะคะ ถักลงไป2พลิกกลับ มันก็จะเพิ่มแบบนี้นะคะ เราก็ถักเพิ่มขยายตรงด้านข้าง ขวาหลักซ้ายหลักนะคะ ตรงนี้ก็ถักมาจนถึงมุม ตรงยอด ตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก คอทอลงไป3หลัก เราจะถักขยายนะคะ ให้มันได้ทั้งหมด อยู่7นิ้วครึ่ง 7นิ้วครึ่ง จะถักขยายให้มันได้หลักด้านข้างทั้งหมด27หลักนะคะ ข้างละ27แล้วไม่รวมกับโซ่3หลักนี่นะคะ ข้างละ27จากนั้นเราจะไม่เพิ่มตรงหลักแรกแล้วนะคะ ตอนที่เราถักขยายเราจะเพิ่มตรงหลักแรกถักลงไป2ครั้ง ต่อไปเราจะลดหลักด้านข้างนะคะ จะรวบหลักแรกกับหลักที่2มันจะมี3ห่วงรวบให้เป็น ห่วงเดียวนะคะ จากนั้นก็ถักจนสุด ช่วงด้านข้างมันก็จะได้27เหมือนเดิม จากนั้นตรงยอด เราก็ถักลงไป3หลักเหมือนเดิม ข้างนี้ก็ถักมาจนสุด พอถักมาได้26เสร็จแล้วมันจะเหลือ2หลักให้เรารวบ2หลักตรงมุมนะคะ เหมือนกับที่เราเริ่มต้น ก็จบแถว พอขึ้นแถวใหม่ก็ถักโซ่ขึ้น1แล้วพลิกกลับเหมือนเดิม ตรงหลักแรก กับหลักที่2รวบให้เป็นหลักเดียว เราจะถักพลิกกลับไปมาให้ได้ทั้งหมด89แถวนะคะ วัดจากตรงปลายตรงแหลมๆนี่นะคะ มาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นประมาณ24นิ้ว จากนั้นเราจะถักปิดตรงที่มันแหลมๆนะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตรงด้านข้างให้มันตรง โดยด้านข้างนี่เราจะลดเหมือนเดิมนะคะ ถักพลิกกลับไปมาทีละข้าง ด้านข้างเราก็ถัก ลดห่วงเหมือนเดิมนะคะ ลดหลักเหมือนเดิม แล้วถักมาจนสุดปลายแหลม เราก็ถักมาจนถึงก่อนที่จะถึงมุมแหลมนะคะ ตรงมุมแหลมนี่ที่เราถักคอทอลงไป3หลักนะคะ 1 2 3 เราจะรวบหลักที่1ตรงนี้ อันนี้คือหลักสุดท้ายนะคะ หลักที่27 แล้วก็อันนี้หลักที่1ของตรงที่ปลายแหลมนะคะ เราจะรวบหลักที่27กับหลักที่1ของตรงยอดนี่นะคะ ตรงมุมแหลม ตรงยอดหลักที่2นี่นะคะ ตรงกลางนี้เราใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ เราจะเหลือไว้ตรงนี้1หลักนะคะ แล้วเราจะถักพลิกกลับไปมาพอรวบเสร็จแล้ว ถักโซ่ขึ้น1แล้วพลิกกลับ พอพลิกกลับเราก็จะถักลดด้านข้างนะคะ 1ถักไป2หลักรวบให้เป็นหลักเดียว จากนั้นก็ ถักจนสุด พอตรงมุม2หลักเหมือนเดิม รวบให้เป็นหลักเดียว พลิกกลับ ถักโซ่1แล้วพลิกกลับ พอพลิกกลับก็ รวบหลักนะคะ พอถักมาจนสุด ตรงมุมเหลือ2หลักเหมือนเดิมนะคะ ก็รวบ ถักโซ่ขึ้น1แล้วพลิกกลับ ลดด้านข้าง อันนี้จะเป็นมุมบนนะคะ เราก็ลดด้านข้างด้านบนนะคะ พลิกกลับเราก็ลดเลย สุดท้ายมันจะเหลืออยู่4หลักนะคะ เราก็ยังจะลดเหมือนเดิมนะคะ พลิกกลับ มันก็จะเหลือ2หลัก เราก็รวบ2หลักเลยนะคะ จากนั้นก็ ล็อกตัดเก็บปลายไหมเลยนะคะ มันก็จะเป็นมุม ตรงๆเลยนะคะ ด้านบนมันก็จะตรง หลังจากที่เราถักด้านนี้เสร็จนะคะ เราก็จะมาถักด้านอีกด้านหนึ่ง โดยเริ่มต่อไหมจากตรงเครื่องเข็มกัดนี่นะคะ ที่เราทำเครื่องหมายเริ่มต่อตรงนี้เลยนะคะ ถักโซ่หนึ่ง แล้วถักรวบห่วงนะคะ อันนี้จะเป็นหลักที่หนึ่ง เกี่ยวเอาไปอีกหนึ่งหลัก มันก็จะมี3ห่วงรวบให้เป็นห่วงเดียว จากนั้นก็ถัก ไปในแต่ละหลักนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พอถักมาถึงตรงด้านข้าง เราก็ยังจะรวบหลักเหมือนเดิมนะคะ ลดหลัก2หลักรวบให้เป็น หลักเดียว ถักโซ่ขึ้นหนึ่งแล้วพลิกกลับ พอพลิกกลับเราก็ลดด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ เราก็ถักให้เป็นมุมเหลี่ยมเหมือนด้านขวานะคะ ต่อไปหลังจากที่เรา ถักให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสร็จแล้วนะคะ ปิดมุมทั้งสองข้างเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะถักคอทอรอบชิ้นงานโดยมุมทั้ง4มุม เราจะถัก คอทอลงไปตรงมุม3หลักนะคะ อันนี้ถักโซ่ขึ้น1ก่อน มุมแรก เราจะถักคอทอลงไป3หลัก 1 2 3 จากนั้นก็ถักตรงขอบนะคะ พอถักมาจนสุดมุมอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงมุมเราก็จะถัก ลงไป3หลัก เราก็ถักคอทอรอบชิ้นงานนะคะ โดยให้ขอบมันเสมอกับชิ้นงานที่ตรงกลางที่เราถักนะคะ พอถักมาจนสุดแถวก็มาถักเลื่อนห่วง ถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงหลักที่1นี่นะคะ ก่อนที่เราจะถัก แถวต่อไปให้เราเลื่อน หลักลงมา อันนี้จะเป็นหลักที่1ที่เราถัก3หลักลงไปในหลักเดียวกันตรงมุมนะคะ 1 2 3 ให้ เลื่อนหลักมาอยู่ตรงกลางหลักที่2นี่นะคะ ตั้งแต่แถวที่2ไปเราจะถักเพียงเส้นเดียวโดย ถักคอทอริ้วหลักนะคะ ถักโซ่ขึ้น1ตรงมุม เราจะถัก3หลักเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 ในหลักถัดไปก็ถัก ไปในแต่ละหลักเลยนะคะ ไม่เพิ่มเฉพาะตรงมุม พอถักมาจนถึงมุมนะคะ อันนี้คือ3หลักที่เราถักตรงมุม ให้เราถัก มาอีกนะคะ แล้วมาถักซ้ำตรงหลักที่2นะคะ ของ 1 2 3 นี่นะคะ คือมันจะอยู่ตรงกลางตรงมุมพอดีนะคะ เราจะถักขอบนะคะ ขึ้นมาทั้งหมด3แถว 1 2 3 นะคะ อันนี้จะเป็นด้านที่เราจะใส่ตัวล็อกฝากระเป๋า เราจะถักเว้นช่องเว้นรูสำหรับอันนี้นะคะ ใส่ตัวล็อกนะคะ มันจะมีรูแบบนี้ เราจะถักเว้นรูนะคะ ในแถวที่4 เราจะถักมาให้จนถึงกึ่งกลางนะคะ อันนี้จะเป็นกลาง ที่เราจะใส่ตัวล็อก เราจะเว้นไว้3หลัก นะคะ อันนี้คือเว้นไว้3หลักนะคะ 1 2 3 ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลาง จากนั้นถักโซ่3โซ่3เว้น3หลัก แล้วก็ถักลงไปในหลักที่4แบบนี้นะคะ เราก็จะเว้นหลัก ตรงกลาง พอถักแถวที่4นะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่4มาจนครบรอบ เริ่มแถวที่5 แถวที่5พอมาถึงตรงกลางนะคะ เราเว้นไว้3หลัก เราก็จะถัก คอทอลงไปในห่วงนี่นะคะ ที่เราเว้น3หลัก จากนั้นก็ถักเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นรูไว้สำหรับใส่ตัวล็อกนะคะ เราจะถักขอบชิ้นงานทั้งหมด7แถวนะคะ อันนี้คือด้านที่เราใส่ตัวล็อกมันจะมีรูแบบนี้นะคะ มันจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะคะ มันจะได้ความกว้างอยู่10นิ้วครึ่งนะคะ ยาวอยู่ที่27นิ้ว หลังจากที่เราถักชิ้นงานเสร็จนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ซับในเราจะติดตัวล็อกฝากระเป๋าก่อนนะคะ มันจะมีตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้เป็นด้านขอบปากกระเป๋านะคะ เราจะวัดจากขอบลงมาประมาณ5นิ้วครึ่งนะคะ ติดตรงกลางแล้วก็มันจะมีขาให้เราพับขาเสียบเข้าด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นตรง ฝากระเป๋า เราจะวัดจากขอบตรงนี้ลงมานะคะ จากนั้นเราจะเย็บแผ่นรองกระเป๋านะคะ ถ้าใครมีจักรสามารถใช้จักรเหยียบบนนี้ได้เลยนะคะ ใช้จักรเย็บได้ อันนี้จะเป็นตัวชิ้นงานกระเป๋านะคะ ถ้าใครไม่มีจักรนกขอแนะนำให้ใช้เอ็นใส พร้อมเข็มสอยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอที่นกสอนทำกระเป๋าก่อนหน้านี้ วิธีเย็บก็เราจะเย็บเหมือนกันนะคะ กระเป๋าใบนี้ขอใช้วิธีอธิบายเอานะคะ เพราะว่าวิธีเย็บมันก็ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงกระเป๋า สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นช่วง ฝากระเป๋านะคะ ฝากระเป๋ามันก็จะมีเป็นแผ่นหนังแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเย็บ ตัวนี้เสร็จนะคะ ให้เย็บตรงขอบนี้ก่อน ขอบด้านบน ตรงนี้นะคะ ก่อน แล้วค่อยมาเย็บด้านข้าง หลังจากที่เย็บด้านข้างเสร็จแล้วค่อยมาเย็บฝาสุดท้ายนะคะ ให้มัน เหลือขอบนิดเดียว แล้วก็เจาะรูตรงแผ่นหนังมันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็วัดให้มันได้ขนาดกับปากกระเป๋าของเรา แล้วก็เจาะรูตรงที่เราจะใส่ตัวล็อกนะคะ แล้วก็เย็บ หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จแล้วให้เราถักหูหิ้วกระเป๋านะคะ สำหรับหูหิ้วกระเป๋านกทำคลิปวิดีโอสอนไว้ก่อนหน้านี้เพื่อนๆลองย้อนไปดูได้นะคะ เราก็จะใช้เข็มเย็บแบบนี้เลยนะคะ ให้วัดจากขอบตรงนี้เข้ามาประมาณ 7 นิ้วนะคะ จากนั้นเราจะติดตัวล็อกฝากระเป๋าตัวเมียนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า อันนี้จะเป็นด้านหลัง ให้เราวางแป้นด้านหลังแบบนี้นะคะ วางให้รูมันอยู่ตรงที่เราเว้นไว้ วางท่าแบบนี้ แล้ว เจาะรูตรงตำแหน่งที่เราจะใส่น็อตนะคะ ให้เราเอากรรไกรคลิปให้มันเป็นรูทั้ง4รู อันนี้ก็จะเป็นตรงกลางที่เราเว้นไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไขควงขันน็อตให้ด้านหลังและด้านหน้ามันติดกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะ เย็บโซ่นะคะ เพื่อตกแต่งฝากระเป๋านะคะ อันนี้คือข้างที่นกเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เชือกที่เรา ใช้ถักนะคะ เย็บ โดยขอดปมปลายไหมแล้วก็ล่อนลงตรงนี้นะคะ แล้วให้ไหมมันออกมาโผล่ตรงด้านข้างตัวล็อกฝากระเป๋า จากนั้น เราจะใช้โซ่ทั้งหมด 21 โซ่นะคะ 21 ข้อ แบบนี้นะคะ วิธีเย็บเราก็เย็บแบบนี้นะคะ ใช้วิธีด้นถอยหลัง เราก็เย็บมาจนถึงตรงหูหิ้ว สายกระเป๋านี่นะคะ ทั้งสองข้าง ต่อไปเราจะประกอบกระเป๋านะคะสำหรับกระเป๋าชิ้นงานด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ เย็บซับในติดกับตัวชิ้นงานก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบเราจะใส่หัวซิปก่อนนะคะ เพื่อที่ให้กระเป๋ามันอยู่ทรง ใส่หัวซิปแล้วดึงให้สุดให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่ง เวลาเราเย็บปลายรางซิปมันก็จะเย็บง่ายนะคะ ให้ขอบมันเสมอกันค่อยดันมันเข้านะคะ จากนั้นเราจะประกอบชิ้นงานก่อนที่เราจะประกอบชิ้นงานเราจะใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายให้กระเป๋ามันเข้ารูปทรงก่อนนะคะทำแบบเดียวกันทั้งสองข้าง จากนั้นจะเริ่มต่อไหมตรงมุมนะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงโดยเกี่ยวเอาเส้น ด้านนอกกับด้านนอกนะคะ เราก็ถักเลื่อนห่วงมาจนครบรอบแล้วก็ตัดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะทำแบบเดียวกันทั้งสองข้าง จากนั้นเราจะถักสายโซ่สะพายข้างนะคะ ตัวนี้มันจะมาเป็นชุดพร้อมกับตัวดีแบบห่วงตัวดีแบบนี้นะคะ เราก็ถักตรงกลางตรงที่เราคล้องไหล่นะคะ อันนี้นกขออธิบายนะคะ เราก็จะถักคอทอลงไปในโซ่แต่ละข้อนี้นะคะ คอทอ2 2 2เอาตามความยาวที่เราต้องการ หลังจากที่ถักมาจนครบรอบเสร็จแล้วให้ถักเลื่อนห่วง โดยเกี่ยวเอาเส้นด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งรอบ อันนี้จะเป็นสายสะพายข้าง จากนั้นเราจะเอาห่วงตัวดีนะคะ มายึดติดกับขอบฝากระเป๋าแบบนี้นะคะ มันจะมีน็อตยึดแบบนี้ ใช้ไขควง เราก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ ดันเข้าไปให้สุด แล้วก็ใช้น็อตยึด แล้วก็ใช้น็อตยึดแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง จากนั้นก็เย็บปลายรางซิปนะคะ ปิดตรงปลายรางซิปโดยใช้เอ็นใสหรือเย็บเอาก็ได้นะคะ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะ แค่บีบตรงด้านข้าง มันก็ล็อก ถ้าเราจะเปิดออกก็กดแบบนี้เลยนะคะ ตัวล็อกนี่จะสะดวกสบายมาก ล็อกง่าย จะใช้เป็นแบบหิ้ว คล้องแขนหรือว่าสะพายข้างก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้กระเป๋าสวยหรูดูแพงไว้ใช้กัน ลองถักกันดูนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจวัสดุอุปกรณ์ในการถัก หรืออยากอุดหนุนสินค้ากับทางร้าน แอดไลน์สอบถามกับน้องๆแอดมินของนกได้เลยนะคะ @klungmai มีตัวแอดนำหน้านะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ